สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงโปรแกรมนะครับ วิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างโปรแกรมหนึ่งนะครับ ซึ่งผมเคยได้ยินชื่อมานานแล้ว แต่ยังไม่เคยสัมผัสนะครับ ดังนั้นนะนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับ โปรแกรมนั้นนะครับ โปรแกรมนั้นมีชื่อว่า EQS นะครับ ก็เรียกว่าแลมองลองมาเล่นนะครับ EQS กันนะครับ ซึ่งนะ EQS นั้นผมเคยได้ยินมานานนะครับ แต่ว่ายังไม่เคยสัมผัสนะครับ โปรแกรมที่เราพูดถึงโปรแกรมที่จะวิเคราะห์ SEM ที่ มีการกล่าวถึงกันมากๆนะครับ ก็จะมี LISREL นะครับ AMOS MPlus แล้วก็พ่วงด้วยอีกตัวหนึ่งก็คือ EQS นะครับ แต่ในบรรดา สี่ โปรแกรมเนี่ยนะครับ EQS นั้นเงียบที่สุดนะครับ ในขณะที่โปรแกรม AMOS นะครับก็ค่อนข้างจะได้รับการยอมรับมากขึ้นเพราะว่าใช้ง่ายนะครับ ส่วน LISREL กับ AMOS เอ่อ MPlus นั้นนะครับเป็นโปรแกรมที่ต้องใช้โค้ดคำสั่ง ดังนั้นการใช้งานก็จะยากกว่าโปรแกรม AMOS นะครับ แต่ว่า EQS นั้นนะครับเป็นโปรแกรมที่นะครับเป็นโปรแกรมหนึ่งในสี่นะครับที่กล่าวถึงเวลาพูดถึงโปรแกรมวิเคราะห์ SEM นะครับ ทีนี้ผมก็อยากจะนะครับมาแลมองแล้วก็ลองเล่น EQS กันนะครับ สำหรับตัวโปรแกรมนะครับ EQS ที่นะครับวิเคราะห์แบบจำลองสมการโครงสร้างนั้นนะครับหรือที่พูดเรียกสั้นๆว่า SEM นั้นนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ เอ็ม บี ซอฟต์ ดอท คอม นะครับ ซึ่งท่านก็สามารถที่จะโหลดได้ทั้งสำหรับเวอร์ชัน Linux แล้วก็ Apple Linux นี่ก็นานแล้วนะครับ Apple แล้วก็ น่าจะเป็น Apple User นะครับใช้ตัวนี้แล้วก็ Windows นะครับ โดยท่านดาวน์โหลดได้ที่ EQS Download นะครับ จากนั้นนะครับก็ไปเลือกประเภทครับล่าสุดนั้นสำหรับ Windows นั้นก็มีเวอร์ชันที่ หกจุดสี่ ครับ ปี สองพันยี่สิบ นะครับ ขนาดไฟล์ก็ประมาณ สิบแปด เมกนะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมานะครับ ลองศึกษาดูนะครับ ท่านใดที่นะครับใช้งานอยู่นะครับ อยากจะลองใช้ นะครับ อยากจะวิเคราะห์ พี แอล เอส เอ็ม นะครับ เออ Smart SEM นะครับ SEM ก็แนะนำนะนะครับ เป็นโปรแกรม EQS นะครับ ก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับ นอกจาก LISREL AMOS MPlus นะครับ Stata โปรแกรม R นะครับ อันนี้ก็คือโปรแกรม EQS นะครับสำหรับการวิเคราะห์ SEM นะนะครับท่านใดก็สนใจก็ไปดาวน์โหลดนะครับตัว EQS ดาวน์โหลดนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะให้มาเป็น Linux กับ Apple กับ Windows นะครับ ซึ่ง Windows ก็มีหลายเวอร์ชันครับ ตั้งแต่ หกจุดหนึ่ง จนถึง หกจุดสี่ นะครับ เวอร์ชันสุดท้ายนะก็คือปี สองพันยี่สิบ นะครับ ท่านก็สามารถที่จะดาวน์โหลดนะครับไฟล์มาใช้ได้นะครับ สำหรับนะครับท่านใดที่สนใจก็ดาวน์โหลดมาเล่นกันนะครับ ตัวโปรแกรมนั้นนะครับเราก็ ลองมาติดตั้งแล้วก็มาดูว่านะครับ เราจะเรียนรู้นะครับ โปรแกรม EQS ในการวิเคราะห์ SEM อย่างไรในคลิปต่อๆไปครับ ท่านสามารถติดตามงานต่างๆผมได้ใน สอง ช่องทางใน YouTube ชื่อช่องภาษาอังกฤษใน Facebook ชื่อช่องภาษาไทยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ